ชาวราศีกันทุกท่านในช่วงของเดือนเมษายนนี้ถือว่าดวงของท่านนั้น ก็ดีขึ้นเรื่อยๆในช่วงนี้ถือว่าดวงการงานการเงินจะมีความสำเร็จอย่างสูง ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกันภายในช่วงของเดือนเมษายนนี้ ก็เข้ามารับฟังดวงของท่านได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้าง ในเรื่องของการงานการเงินในช่วงนี้สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในระหว่างวันที่ 17 ของเดือนกันยายนจนถึงวันที่ 16 ของเดือนตุลาคมนี้ก็เข้ามารับฟังดวงของท่านได้แต่ถ้าหากว่า ท่านใดไม่ทราบหรือว่าไม่รู้วันเดือนปีเกิดอันที่แท้จริง ท่านก็สามารถเข้ามารับฟังได้ในช่วงนี้สำหรับท่านใดที่เกิด อยู่ในราศีกันในช่วงของเดือนเมษายนนี้ในเรื่องของการเงินก็ถือว่าเงินทองนั้น จะมีหลั่งไหลเข้ามาหาท่านหลายช่องทางในช่วงนี้ ท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไรจะมีความสำเร็จอย่างสูงการงานการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันชาวราศีกันในช่วงของเดือนเมษายนนี้ นับตั้งแต่ในช่วงของวันที่ 1 เดือนเมษายนนี้จะมีดาวอังคารเข้าสู่ในราศีกรกฎในช่วงนี้จะทำให้ชาวราศีกันนั้นจะมีความสำเร็จอย่างสูง เกี่ยวกับในเรื่องของการหาเงินหาทองในช่วงนี้ท่านจะหาได้คล่อง และจะหาได้อย่างว่องไวในช่วงนี้ท่านจะมีเงินมีทองติดกระเป๋าอยู่เรื่อยๆเรียกว่าเงินทองนั้นจะไม่ขาดกระเป๋าในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงของเดือนเมษายนนี้ในเรื่องของการงานก็ถือว่าจะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆไม่ว่าท่านจะทำอะไร หรือท่านจะคิดทำอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จอย่างมากมาย ทำแล้วจะมีคนให้กำลังใจและมีคนคอยให้การสนับสนุนท่านในเรื่องของการลงทุนอีกเช่นเดียวกันชาว ราศีกันในช่วงของเดือนเมษายนนี้ จะเหมาะกับการลงทุนอย่างมากไม่ว่าท่านจะลงทุนอะไรเกี่ยวกับในเรื่องของการค้าขายหรือจะลงทุนอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้จะมีความสำเร็จจะมีคนให้กำลังใจและ จะมีคนคอยสนับสนุนท่านการงานการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีการลงทุนก็จะมีกำไรที่งดงามถ้าหากว่าท่านจะตัดสินใจทำอะไร ในช่วงนี้ชาวราศีกันนั้นก็ให้ท่านรีบตัดสินใจได้เลย ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นรวมถึงในเรื่องสิ่งแวดล้อมรอบตัวของท่านนั้น ท่านก็จะมีบุญบารมีอีกมากมายไปเหนือไปใต้ไปทางไหนก็แล้วแต่ จะมีคนให้กำลังใจมีคนถามไถ่ถึงท่านอยู่เรื่อยๆถือว่าดวงของท่านนั้นในช่วงของเดือนเมษายนนี้จะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เพราะฉะนั้นดวงของท่านดีแล้วท่านจะทำอะไรให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีความสำเร็จอย่างสูงท่านใดที่เกิดอยู่ในช่วงของเดือนเมษายนในช่วงนี้อีกเช่นเดียวกัน ดวงของท่านก็จะดีในช่วงของวันที่11จะมีดาวพระพุธ เข้าสู่ในราศีมีนอันนี้ก็จะทำให้ดวงของท่านนั้นมีความเปลี่ยนแปลงไปบ้างเล็กๆน้อยๆทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านเคยรอคอยก็จะได้มาในช่วงนี้ถือว่าท่านจะไม่ต้องรอคอยอีกแล้วสมมุติว่าท่านเคยไปสมัครงานอะไรกับใครไว้ในช่วงก่อนนั้น ในช่วงก่อนนั้นท่านก็หมดความหวังและก็คิดว่าจะไม่ได้ในเรื่องของการงานแต่พอมาถึงในช่วงของเดือนเมษายนนี้ในช่วงนี้จะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆงานที่ท่านไปสมัครก็จะได้ ในช่วงนี้ถือว่าจะมีข่าวดีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในเรื่องของการงานก็ถือว่าดี ท่านจะมีงานทำและจะเป็นงานที่ยั่งยืนถาวรชาวราศีกันในช่วงของเดือนเมษายนนี้นับว่าดวงของท่านนั้นดีอย่างมากๆในช่วงของวันที่1เป็นต้นไปที่มีดาวอังคารเข้าสู่ในราศีกรกฎ อันนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆจนมากระทั่งวันที่11ที่มีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีมีน อันนี้ก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นลืมตาอ้าปากได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินในช่วงนี้ชาวราศีมีนก็จะมีพร้อมในชาวราศีกันนั้นก็จะมีพร้อมในเรื่องของการงานการเงิน ในช่วงที่ดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีมีนชาวราศีกันนั้นก็จะมีความสำเร็จอย่างมากมายหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จแต่มาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่14ในช่วงของสงกรานต์นี้ท่านระวังในเรื่องของการทำงานอะไรในช่วงนี้อาจจะมีคนคอยจ้องจับผิดหรือมีคนคอยรังเกียจรังกลเราเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้ในช่วงของสงกรานต์ที่มีดาวพระอาทิตย์นั้นเข้าสู่ในราศีเมษชาวราศีกันนั้นจะมีความกระทบกระเทือนอยู่บ้างเกี่ยวกับในเรื่องของการทำมาหากิน ในช่วงนี้ท่านอย่าเพิ่งไปลงทุนอะไรทำอะไรก็แล้วแต่ให้ท่านทำไปเรื่อยๆท่านก็จะดีเองการคบคนอีกเช่นเดียวกันท่านจะคบใครก็ให้ท่านดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะไว้ใจเขาเขาอาจผู้นั้นอาจจะไม่จริงจัง อะไรกับเราหรืออาจจะไม่จริงใจกับเราทำอะไรก็คอยจะมีการหน้าไหว้หลังหลอกเรียกว่าพอเผลอเขาก็หักหลังเราเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้ ในช่วงของเดือนเมษายนในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ ในราศีมีนในระยะนี้ ในเรื่องของโชคลาภเรามาคุยกันซิว่าเป็นอย่างไรชาวราศี กันในช่วงของเดือนเมษายนนี้นั้นในเรื่องของโชคลาภก็มีอยู่บ้าง แต่ก็ไม่มากเท่าไหร่นักการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงให้ระวังไว้บ้าง จะเป็นการดีบางทีบางครั้งเราตั้งใจเขาไว้ อย่างนี้มันอาจจะไปอีกอย่างหนึ่งให้ท่านระวังไว้ ในเรื่องของการงาน <coughs> อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้บางทีบางครั้งนั้นเราอาจจะโดน ย้ายออกจากงานนี้ไปสู่งานใหม่ก็ถือว่างานที่ท่านทำก็จะเป็นงานที่ดีอีกเช่นเดียวกันท่านไม่กลัวท่านเป็นคนเรียกว่าบุกเบิกในเรื่องของการงานนั้นท่านทำได้ทั้งนั้น ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกันในช่วงของเดือนเมษายนนี้ สิ่งดีๆนั้นจะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆรวมถึงในเรื่องของการงานการเงินที่เราได้กล่าวไปนั้นถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นจะมีความสำเร็จมีความถูกต้องและมีความที่เรียกว่าไม่ต้องรอคอยอะไรอีกแล้วท่านเคยไปสมัครอะไรทำอะไรก็จะได้ ดังใจที่ท่านนึกและต้องการเพราะฉะนั้นในเรื่องของดวงชะตาท่านที่เกิดอยู่ในราศีกันในช่วงของเดือนเมษายนนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่านทั้งนั้น การงานก็ถือว่าดีการเงินก็มีตามมาเพราะฉะนั้นดวงชะตาของท่านถือว่าไม่ตกต่ำหรือว่าไม่ด้อยน้อยกว่าใครในช่วงนี้ในช่วงที่ดาวอาทิตย์นั้นเข้าสู่ในราศีเมษ ภายในช่วงของวันที่14นี้ จะมีดวงที่ดีอีกหลายดวงนั่นก็คือดวงที่เราทำดีก็จะปรากฏขึ้นแต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้ทำดีไว้ก็จะไม่ปรากฏขึ้น เพราะฉะนั้นในช่วงของวันที่14ที่มีดาวอาทิตย์นั้นเข้าสู่ในราศีเมษจะมีทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ที่ปรากฏตัวให้ตัวเรานั้นมีความสำเร็จเกิดขึ้นการงานนั้นก็ถือว่าดีอยู่แล้วท่านทำงานอะไรก็มีคนให้กำลังใจและ มีคนคอยช่วยเหลือท่านอยู่ไม่ขาดสายในช่วงนี้ ท่านจะเอ่ยปากทำอะไรถ้าหากว่าท่านทำไม่ได้หรือว่าท่านมีงานเยอะอันนี้ก็ท่านจะมีลูกน้องเข้ามาช่วยและจะมีบริวารเข้ามาอีกจึงทำให้ท่านนั้นหายเหน็ดหายเหนื่อยได้เพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานในช่วงของเดือนเมษายนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีกันภายในช่วงนี้ ในเรื่องของการกินการอยู่นั้นก็ถือว่าดวงของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านจะมีกินมีใช้มีจับจ่ายใช้สอยเงินทองก็จะมีเข้ามาอย่างเรียกว่าไม่ขาดสาย ท่านอยากได้อะไรในช่วงนี้ก็จะได้ดั่งใจที่ท่านนึกและปรารถนาไว้ท่านฟังคลิปของเราแล้ว ที่ฟังกันแล้วก็ขอให้ท่านใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงาม ก็อย่าลืมกดติดตามเขาไว้ ท่านใดที่ฟังคลิปของเราแล้วก็ขอให้ทุกท่านนั้น ตั้งใจจะทำอะไรก็ให้ท่านมีความสำเร็จท่านจะคิดถึงอะไรก็ให้ได้ดังใจที่ท่านต้องการสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นจงดลบันดาลให้ท่านมีความสำเร็จและมีความสุขตลอดไปท่านคอมเมนต์อะไรในช่วงนี้ก็ขอให้คอมเมนต์นั้น สะท้อนย้อนกลับไปหาท่านด้วยก็แล้วกันสิ่งที่เป็นมงคลก็ขอให้ติดตนไปสิ่งที่ไม่ดีก็ขอให้สลายละลายหายไปในช่วงนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีกันภายในช่วงนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา รับฟังดวงของท่านจน จบในครั้งนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ ฟังแล้วจงโชคดีกันทุกคน ไม่ว่าท่านจะนึกคิดสิ่งไรให้ท่านได้ดังใจที่ท่านมุ่งมั่นและปรารถนานึกถึงเงินก็ให้ไหลมาเทมานึกถึงทองก็ให้ไหลมานองเกลื่อนไปเพราะฉะนั้นในท่านอยู่เย็นเป็นสุขกันอีกเช่นเดียวกันท่านฟังคลิปของเราแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี